สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับกลับสู่รายการ Snapnew นะครับของช่อง Snapshot ครับผม รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกล้องครับ พร้อมกับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ครับ รวมถึง line up กล้องเช่าที่เข้ามาเพิ่มนะครับในสัปดาห์นี้ครับผม ก่อนจะไปชมเนื้อหาในวันนี้ของเรานะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่อง Snapshot กันด้วยนะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ๆจากทางเราแล้วครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วครับ ก็ไปรับชมข่าวแรกกันได้เลย แอปพลิเคชันครับ Fuji X-Half เปิดให้บริการแล้วนะครับ ทั้ง สอง ระบบนะ iOS และก็ Android ครับ โหลดมาลองก่อนได้เลยสำหรับกล้อง Fuji X-Half นะครับ จะทำให้สมาร์ทโฟนของเพื่อนๆน่ะกลายเป็นแกลเลอรี่ส่วนตัวครับผม สามารถดาวน์โหลดรูปแบบไร้สายนะ โดยใช้เทคโนโลยีบลูทูธครับ รวมถึงวิดีโอด้วย ที่เด็ดไปกว่านั้นครับ แอปนี้นะครับผมยังคงคอนเซปต์สไตล์ฟิล์มเอาไว้ครับ เราจะต้องล้างฟิล์มดิจิตอลในแอปเพื่อดูรูปให้ความรู้สึกเหมือนเราถ่ายกล้องฟิล์มจริงๆเลยครับ และฟีเจอร์เด่นอีกอย่างคือการสร้างภาพคู่สองภาพในเฟรมเดียว ใครที่ใช้ X-Half อยู่ครับ โหลดมารอเอาไว้ได้เลยครับ หรือคนที่จองกับทางร้านไว้นะสำหรับข่าวต่อไปครับ ก็ยังคงอยู่ที่ Fuji เช่นเดิมครับผม เมื่อ Fujifilm ได้ปล่อยวิดีโอ teaser สั้นๆนะครับ บอกใบ้เกี่ยวกับกล้องสไตล์ Rangefinder รุ่นใหม่ครับผม ในวิดีโอครับเราจะได้เห็นกล้อง เอ็กซ์ ร้อย และก็ X Pro วางอยู่คู่กันครับ ก่อนที่จะมีกล้องอีกหนึ่งตัวปรากฏขึ้นมาในเงามืด พร้อมข้อความที่บอกว่านี่คือซีรีส์ที่สำคัญในประวัติศาสตร์ของ X Series ครับ งานนี้เราต้องมาลุ้นกันดูแล้วครับว่า สิบสอง มิถุนายนนี้จะเป็นกล้องรุ่นไหนครับ X Pro หรือ เอ็กซ์ อี ข้ามมาที่ฝั่ง Sony กันบ้างครับ ตอนนี้มีข่าวลือหนาหูมากๆเลยครับ เพราะว่ามีการพบว่า Sony ได้ลงทะเบียนผลิตภัณฑ์กล้องใหม่มา สอง รุ่นด้วยกันครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู ดับเบิลยู หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับผม ก็คือเป็นรหัสแบบลงทะเบียนไว้ยังไม่รู้ชื่อรุ่นครับ จากการวิเคราะห์จากแหล่งข่าวครับ รุ่นรหัส ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง ศูนย์ เนี่ย น่าจะเป็น Sony เอ เจ็ด Mark ห้า ครับ เพราะโรงงานนี้มักจะผลิตกล้อง Alpha ส่วนอีกรุ่นหนึ่งครับที่รหัส หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ศูนย์ เนี่ย น่าจะเป็น Sony เอฟ เอ็กซ์ สาม Mark ทู หรืออาจจะเป็น Sony เอ เจ็ด เอส Mark สี่ ครับ หรือ Mark โฟร์ นั่นเอง เพราะสเปคที่หลุดออกมาไม่ธรรมดาเลยครับ โดยเฉพาะระบบ Wi-Fi หก อี ที่ให้ความเร็วสูงมากครับ แต่แหล่งข่าวครับให้น้ำหนักไปที่ เอฟ เอ็กซ์ สาม Mark ทู มากกว่านะ เพราะข่าวลือมีมาว่าน่าจะเปิดตัวในช่วงเวลาประมาณนี้แหละครับ แฟนๆ Sony ยังไงก็เก็บเงินรอเอาไว้ได้เลยครับ
มาต่อกันที่ Snap New Product Update ครับ อัปเดตสินค้าเข้าใหม่ที่เข้ามาในร้าน Snapshot ของเราครับ ชุดสุดคุ้มสำหรับกล้อง Action Cam สามร้อยหกสิบ องศาอย่างเจ้าตัว Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ ห้า Essential Bundle ครับ ราคาเพียงแค่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ ต้องบอกเลยว่าชุดนี้ฮะจะหนักจะเต็มอุปกรณ์ครบครันครับผม ใครที่กำลังมองหาเป้ที่มีฟังก์ชันเยอะๆ ช่องเก็บของเยอะๆครับ ผมแนะนำตัวนี้เลย Zeniko On The Go Camera Backpack ยี่สิบสาม ลิตรครับ ต้องบอกเลยว่า ยี่สิบสาม ลิตรเนี่ยจุของแน่นๆเลยครับ ราคาเพียงแค่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ และเลนส์เข้าใหม่สำหรับสาวก Sony ครับ Samyang เอ เอฟ สิบสี่ ยี่สิบสี่ เอฟ สองจุดแปด เอฟ อี เป็นเลนส์มุมกว้างที่มีรูรับแสงที่คุณภาพดีเยี่ยมครับผม ราคานี่จับต้องได้นะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ปิดท้ายกันด้วย Snapnews Rental อัปเดตสินค้ากล้องเช่าเข้าใหม่ ให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานกันครับ สัมผัสประสบการณ์ Medium Format ความละเอียดสูงกับเจ้าตัวนี้เลย Fujifilm จี เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย อาร์ เอฟ ครับ ค่าเช่าเพียงวันละ สามพัน บาท เลนส์ซูมคุณภาพกว้างสำหรับชาว L mount ครับ กับเจ้าตัว Sigma สิบหก ยี่สิบแปด เอฟ สองจุดแปด ดี จี ดี เอ็น ค่าเช่าวันละ หกร้อย บาท เลนส์ซูมตัวเดียวเที่ยวทั่วไทยสำหรับสาวก Sony เอ พี เอส ซี กับเจ้าตัว Sigma สิบหก สามร้อย ดี ซี โอ เอส ค่าเช่าเพียงวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ เลนส์ซูม tele ตัวใหม่ล่าสุดครับ ที่ทุกคนรอคอย Sigma เจ็ดสิบ สองร้อย เอฟ สองจุดแปด ดี จี ดี เอ็น for Sony ตัวนี้นะ ค่าเช่าวันละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ และเลนส์ fix ระยะยอดนิยมครับ Sigma ห้าสิบ มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ ดี จี ดี เอ็น for Sony ค่าเช่าวันละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับผม และนี่คือทั้งหมดของรายการ Snapnew ในวันนี้ครับผม หวังว่าข่าวสารอัปเดตสินค้า อัปเดตกล้องเช่านะครับนะ จะถูกใจเพื่อนๆกันนะครับ ก่อนจะจบคลิปไปอย่าลืมนะครับนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Snapshot ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ หรือติดต่อเข้ามาทุกๆช่องทางออนไลน์ของ Snapshot ได้เลยครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ